ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้นำ เหรียญ พระครูรุ่งนะครับ วัดท่ากระบือรุ่นแรก จัดสร้างปี สองสี่แปดสี่ นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ ก็จะมีเนื้อ นิกเกิลนะครับ ทองแดงลมลมดำ นะเอามาให้เพื่อนๆได้ ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ตรวจตรวจค่าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง แล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูตำหนิ กันอย่างชัดเจนทีละเหรียญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูในกล้องกำลังขยายสูง เริ่มต้นจาก เนื้อ อัลปาก้านะครับเดี๋ยวผมขอเช็ดฝุ่นก่อน นี่นะครับ จะเป็นหูในตัว สังเกตที่เส้นผมนะครับ จะเห็น ขนแมว เล็กๆอยู่ไอ้พวกนี้ สิบเอ็กซ์ มองไม่มองไม่เห็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ รายละเอียดเล็กๆเนี้ย สิบเอ็กซ์ มองไม่เห็นนะครับ ดูเส้นผมนะครับ ดวงตา แล้วก็ปาก นะครับ จะเห็นร่องรอยการแกะ ตรงนี้ ชัดเจนนะครับ พระ นี่นะ เนี่ย <coughs> บริเวณนี้ก็จะเห็นเห็นเส้นขนแมว เห็นไหมครับ หัวไหล่ก็เห็นเส้นขนแมวเหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่อันนี้ให้ให้ให้ดูตำหนิ ในเนื้อ นิกเกิล ให้หมดก่อนนะครับ เนี่ยจะเห็นเส้นขนแมว เห็นนะครับแกะ เฉียงออกมา นี่นะครับวัด ท่ากระบือ ลุง สังเกตที่หูจะมีเส้น ขนแมว แต่จะมีเส้นเนี้ย นูน ชัดขึ้นมาเส้นหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยจะเห็นเส้นขนแมวในรูหู เราไปดูหน้าเหรียญอีกเหรียญนึงนะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญทองแดงรมดำนะครับ อ่าเราสังเกตตรงนี้นะเห็นไหมจะเห็นร่องรอยการแกะเฉียงไปทางนี้เป็นแนวเดียวกันหมดนะครับ กลับไปดูที่เนื้อ เหมือนกันนะครับ บล็อกเดียวกัน นี่นะครับ เป็นผมลายผมมีเหมือนกันนะครับเห็นไหม เนี่ยที่ผมบอกจะมีเส้นขนแมวตรงเนี้ยเส้นหนึ่งคมๆ ชัดๆเลยแล้วก็ลักษณะเส้นขนแมวในหูนี่นะครับ พระ สังเกตตรง ขอบบล็อกด้านเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะนูนขึ้นมานะครับแล้วตรงนี้จะมีรอยแกะตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีสามขีดเล็กๆ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเหรียญเนื้อนิกเกิล ตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ มีเหมือนกัน นะครับ เป็นชายจีวรมีความคมชัดนะครับ ตรงฝั่งริบบิ้น ขวามือจะมีสามขีดเห็นไหม แล้วก็ จะมีเส้นขนแมว เฉียงนี้ กลมๆอยู่เส้นหนึ่ง มีเหมือนกันนะครับ เนี่ย เส้นเนี่ย สังเกตตรง ใต้วอแหวนกับดอเด็กเห็นไหมจะมีเส้นขีดมานี่สองเส้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้กดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งที่ ชัดเจน เนี่ยกลุ่ม เส้นรอยขนแมวตรงนี้จะจับกลุ่ม เฉียงมาทางนั้นนี้นะครับ จะเห็นสองเส้นเนี้ยชัดเจนอยู่แค่สองเส้นนะครับ เส้นใหญ่ๆ นี่นะครับ เหมือนกัน เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มต้นจากเหรียญทองแดงรมดำก่อน นี่นะครับ สังเกตแต่ละจุดไว้ให้ดีๆนะครับ นี่นะครับพศสอง สองสี่แปดสี่ ไปดูในเหรียญเนื้อนิกเกิล เหมือนกันนะครับ พอมาดูตรงนี้ปุ๊บ ตำแหน่งนี้ เราจะเห็นเส้นสองขีด นี่นะครับ เห็นไหมครับมีเหมือนกัน นี่นะครับแล้วก็ตรงติ่งเนี้ยจะมีแหลมๆโผล่มานะเหมือนกันนะครับ ยันก็จะมี เส้นพาด นี่มานะครับ สิบ เอ็กซ์ อันนี้จุดนี้ สิบ เอ็กซ์ มองเห็นนะครับ มีเหมือนกัน นะ ตำหนิ ที่ถอดไม่ได้นะครับ ดูที่หัว ยัน ตัวนี้นะครับ เป็นรอยบุ๋มลงไปนะครับ ดู เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ จะมีเส้น อยู่ริ้วตรงเนี้ยสามขีด เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ก็มีสามขีดเหมือนกันเห็นไหมครับ ดูบล็อก ข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีริ้ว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 แล้วก็ตัวพอพานจะไม่ชัดนะครับ ออกมาจากบล็อกเดียวกัน เห็นไหมครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ผมให้เห็นใบหน้าท่านเต็มๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ